วันนี้เราจะมาทำสไลม์กันนะคะ
อันนี้จากอันแรกนะครับ ลองเล่นให้ดูหน่อยครับ คุณองุ่น
อย่าเอาไปลงนะขอร้อง
ไม่ลงจริง
อย่าลง มันไม่ออก
นี่แหละครับสไลม์
บอก
ส่วนผสมมีอะไรบ้างครับคุณเนย ส่วนผสมมีอะไรบ้างครับ
อันเนี้ยนะ
อันแรกครับ อันแรก
แรกมีกาว มีอะไรนะน้ำยาคอนแทคเลนส์ป่ะ แล้วก็
ใช่ นี่ครับ ออกจะติดมือนิดนึงเพราะว่า
นี่ครับ
ออกจะติดมือนิดนึงเพราะว่าเจ้าของบ้านไม่มีออย
ไว้โต๊ะ
ไม่ออก ต่อไปนะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนตอนต่อไปกันนะครับ เอายืดให้ดูนะครับ ยืดให้ดูหน่อย 1 2 ค่อยๆดึง ค่อยๆดึง สูตรนี้ no borax ครับ no borax โอ้โห ได้แล้ว ได้แล้ว นี่ ชึบชึบชึบ
มันต้องใส่
มาดูของอันนี้นะครับ ดูของอันนี้
เดี๋ยวดิมันยังไม่ทันใส่
ดูหน้าตาคนทำ เดี๋ยวมาดูผลลัพธ์กันตอนเสร็จสิ้นนะคะ จากที่คุณเนยได้ทำสไลม์ไว้นะคะ ก็จะเป็นสภาพนี้นะครับ นี่นะครับ แผลได้บางมากเลยนะครับ เนี่ย ยืดให้มองเห็นนะครับ เพราะว่า นี่ครับ
โนบอแหลก
เดี๋ยวดูหน้าตาคนทำนะครับ ถ่ายหน้าตาคนทำนะครับ เห็นไหมครับแน่น นี่นะครับ ก็บางได้มาก ถือว่ามากของมากนี่ ก็เดี๋ยวจะถ่ายเป็นภาพนิ่งให้ดูนะคะ แล้วเจอกันตอนต่อไปค่ะ บ๊ายบาย